ไม่ได้อุตรินะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนสิบสองล้านบาท ได้รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่บริเวณนี้รีบทีละหนึ่งลูกเพื่อขอเลขเด็ด
โชคดีมีชัยถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้าน
ได้ปลดหนี้ได้หมดสินด้วยเธอ สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันบันเทิงนะคะวันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาค่ะนะคะเรามีนัดพบกันนะคะทุกกลางเดือนและสิ้นเดือนนั่นเองค่ะนะคะวันนี้เนี่ยตอนนี้เลยเราอยู่ที่วัดสายใหม่ซึ่งวัดนี้เนี่ยมีอายุกว่าร้อยปีแล้วค่ะตั้งแต่สมัยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะที่นี่เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และวัตถุมงคลค่ะบอกเลยว่าวันนี้ด้านหลังโบกัสนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยจะมีไอ้มะขามเรื่องเล่าตำนานเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแต่บอกได้เลยว่าถ้าใครนะคะที่เป็นคอหวยวันนี้เราจะมาขอเลขเด็ดให้กับลูกเพจอีจันบันเทิงแน่นอนนะคะอย่าลืมทำตามสัญญาพิมพ์สาธุนะคะเพื่อเป็นการบอกบุญและบอกต่อและอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ให้กับโบกัสด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเทปนี้เนี่ยอลังการมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวตามโบกัสมาค่ะ และด้านหลังที่โบกัสยืนอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นวิหารนะคะไอ้มะขามวัดสายใหม่นะคะพระอาจารย์ออสเนี่ยได้เห็นนิมิตเด็กผู้ชายนะคะที่อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้มะขามเนี่ยความเฮี้ยนที่ทำให้เจ้าหน้าที่เมรุของวัดสายใหม่ค่ะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนสิบสองล้านบาทเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะคะอย่าลืมแชร์อย่าลืมไลค์และพิมพ์คำว่าสาธุเพราะว่าเดี๋ยวโบกัสจะเข้าไปจุดเลขธูปแล้วก็ขอเลขเด็ดให้แฟนเพจอีจันบันเทิงเนี่ยได้ถูกตัวเลขในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามโบกัสมาเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาในวิหารของไอ้มะขามค่ะทุกคนค่ะที่นี่เขาก็จะมีชุดบูชานะคะห้าสิบบาทจะมีธูปดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยนั่นเองค่ะเขาเรียกว่าเป็นการบอกกล่าวนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาขอเลขเด็ดกับไอ้มะขามนั่นเองค่ะหรือว่าคุณพี่มะขามของเรานะคะก็เดี๋ยวมาขอพรพร้อมกันค่ะคุณผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสุวรรณโยปิยกุมารโรมหาภูโต มหิทธิโกสัพพทิเส สุวัตโกสัพพคาเมสุโคจโรสัพพชนะนานังหะทะเย มหาเตโช ปวิติโกรัตนะยะเตชะสาเทนังอิทธิ พระเลนะกุมารโรมหิทธิโกคาถาเรียกแด่ไอมะขามศิษย์วัดสายไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะกุมารโรนะโมพุทธายะ วันนี้ข้าพเจ้าตัวแทนลูกเพจอีจันได้มากราบขอพรไอมะขามศิษย์วัดสายไหมขอให้น้องไอมะขามได้โปรดประทานตัวเลขจากเลขธูปให้ลูกศิษย์ที่ได้มาดูในเทปนี้หากใครที่มีบุญมีวาสนาต่อกันขอให้ได้ถูกเลขในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ได้ปลดหนี้ได้หมดสินด้วยเทิน คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราเนี่ยขอพรแล้วก็มีการบอกกล่าวกับไอ้มะขามนะคะจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตปักธูปเพราะเรามีการบอกกล่าวแล้วก็ถวายพวงมาลัยนั่นเองค่ะซึ่งตอนจุดธูปเนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสที่มาวัดสายใหม่นะคะก็ขอให้จุดในบริเวณด้านนอกเข้าไปด้านในนะคะเราจะไม่จุดธูปแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดวางพวงดอกไม้นั่นเองค่ะนะคะสังเกตง่ายๆนะเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ได้โชคลาภจากที่นี่เนี่ยเขาจะมีการนำเขาเรียกว่าเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นชุดทหารนะคะหรือว่าของเล่นเนี่ยมาถวายให้กับไอ้มะขามแต่ว่าวันนี้เลยค่ะบอกแล้วเลยว่าเรามีธูปนำโชคนะคะนี่ไง หยิบเลยตามจิตที่สั่งนะคะมูลค่ายี่สิบบาทเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกันนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะจุดธูปเนี่ยขอให้โบกัสได้เข้าไปบอกกล่าวไอ้มะขามด้านในกันอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นตามโบกัสมานะคะ พอเราเข้ามาด้านในค่ะคุณผู้ชมขากับตอนที่เราจุดธูปด้านนอกเมื่อสักครู่นี้ความรู้สึกจะต่างกันแล้วก็ตอนนี้ก็ เสียงกล้องมีบรรยาเสียงกล้องอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะท่องนะโมสามจบแล้วเราจะเรียกไอ้มะขามนะคะถ้าไอ้มะขามมาแล้วช่วยทำให้ได้รู้สึกด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ไอ้มะขามเนี่ยได้มาดลจิตให้ลูกเพจอีจันนะคะได้เห็นตัวเลขสามตัวในเลขธูปนี้นั่นเองค่ะนะคะและที่สำคัญค่ะหากใครนะคะได้ปลดหนี้ได้หมดสินหรือมีโชคจากเลขธูปไอ้มะขามก็ขอให้หลายๆท่านเนี่ยได้กลับมาที่วัดสายใหม่ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะทุกท่านค่ะ พิมพ์คำว่าสาธุแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะกุมารโรนะโมพุทธายะ เดี๋ยวเราจะไปจุดเลขธูปกันค่ะคุณผู้ชม ก็ตั้งจิตบอกน้องนะคะขอให้ทุกท่านนะคะได้ได้โชคดีกันนั่นเองค่ะ ก็ระหว่างจุดธูปก็ขนลุกอยู่นะคะเพราะว่ามีการ อธิษฐานจิตซึ่งในขณะที่จุดเนี่ยลมพัดแรงมากทุกคนค่ะ ธูปติดแล้วเทียนดับเลยคุณผู้ชมดู คิดไว้ก่อนทำสัญลักษณ์ นี่ <laughs> ทำสัญลักษณ์ไว้ทุกคนแต่วันนี้ค่ะนะคะนอกจากที่เรามาขอเลขธูปไอ้มะขามแล้วนะคะวันนี้เรามีนัดกับพระอาจารย์ออสนั่นเองค่ะและที่สำคัญยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือตาหมีมีทรัพย์นอกจากเราจะได้เลขธูปแล้วเราจะไปล้วงไห่ให้กับแฟนๆอีจันบันเทิงด้วยค่ะ
อาตมามาเป็นพระอยู่ที่นี่ก็มีพระอุปัชฌายะแต่ก่อนนี้ก็คือพระครูวิเศษภัทรกิจซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอลำลูกกาแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดไซไหมและก็เป็นพระเกจิรูปหนึ่งก็ได้เดินทางมาขอท่านโดยมีญาติพี่น้องมาด้วยโยมแม่มาด้วย ขอบวชตอนแรกท่านก็ปฏิเสธนะ แต่ท่านก็นั่งเขียนมาด้วยคือลองใจว่าเราจะมีความอดทนไหมได้คุยกันได้สักระยะหนึ่งก็ท่านก็บอกว่าอ่านหนังสือออกไหมบอกอ่านออกครับเขาก็เลยให้อ่านดูท่านก็กำหนดวันให้คือเริ่มบวชตั้งแต่วันที่หกมกราคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เริ่มชีวิต ของเพศสมณะก็ได้รับการอนุเคราะห์จากพระอุปัชฌายะมอบหน้าที่การงานให้ เป็นพระอยู่ที่นี่ก็ตลอดระยะเวลาก็สามสิบกว่าพรรษาแล้วอาตมามาบวชอายุมากแล้วตอนนั้นอายุประมาณสามสิบสองปัญหาที่มาบวชก็คือเรื่องทางโลกมันเยอะก็เลยมุ่งเข้าสู่ทางธรรมซะมั้งสู่ความสงบซะมั้งพิจารณาตัวเองดูมั่ง
ถ้าพูดถึงวัดสายไหมพระอาจารย์จะโด่งดังในเรื่องของการขอโชคลาภมีไอ้มะขามใช่ไหมคะ
ก็มีน้องมะขามศิษย์สายไหมแล้วก็ตาหมีมีทรัพย์
ที่มาของน้องมะขาม
สมัยตอนที่บวชใหม่ๆอะนะอาตมาก็บอกเลยว่าอาตมาเป็นพระทำงาน ทำงานกระทั่งช่วยสัปเหร่อเผาศพเผาศพด้วยช่วยเขาจากเรียนรู้ด้วยตัวเราเองมีวันหนึ่งสัปเหร่อมีคนเอาเด็กมาให้ฝังมันก็บอกว่าหลวงพี่ช่วยฝังให้ผมหน่อยดิผมยังไม่ว่างเลยอ่าเราก็ฝังให้เขาทำพิธีให้เขาเรียบร้อย
เด็กเหรอคะ
เด็กเด็กแรกเกิด ก็เอามาฝังไว้ก็ก็หลายปีนะ อยู่ๆก็คือมีวันหนึ่งที่เรามา เหมือนเด็กมีเด็กมายืนอยู่หน้ากุฏิแล้วก็ชี้มือไปทางป่าช้าชี้อย่างนี้ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเด็กคนนี้คือใครในความฝันในนิมิตก็มีญาติโยมนั่นแหละ เขาเอาไม้มะขามมาจากร้อยเอ็ดเป็นไม้มะขามตายพายตายยืนต้นอยู่กลางทุ่งไงแต่มะขามเนี่ยมันต้องมีอายุร้อยกว่าปีขึ้นนะแก่นถึงจะดำนี่เขายืนตายอยู่กลางทุ่งเขาเรียกมะขามตายพลายมาถวายพระอาจารย์แล้วแต่พระอาจารย์จะเอาไปทำอะไรแล้วก็นึกขึ้นได้ มะขามทำมะขามแล้วกันกุมารทองไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหมก็จินตนาการรูปมาขึ้นมาเองแล้วก็ไปหล่อโลหะองค์ใหญ่มาตั้งไว้นู่นนะ ทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตก็คือไม่ได้อุตรินะอัญเชิญวิญญาณของเด็กตรงนั้นน่ะ
ที่เราเห็น
ที่มาในนิมิตน่ะตรงนั้นเลยแต่ทำพิธีนั้นน่ะก็เรียกดวงจิตของเขาเพราะว่าดวงจิตที่ต้องบริสุทธิ์แล้วก็ทำทำพิธีบริกรรมตรงนั้นเอามาก็ใช้ในเรื่องเหมือนกันเพราะว่าก็จะแจก แต่ก่อนแจกลูกศิษย์อย่างเดียวเจ้าสัปเหร่อที่เผาศพนี่แหละโชคดีมีชัยถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านความดีใจของเขาก็วิ่งมาหาเรานะว่าเขารวยแล้วเขารวยแล้วพ่อผมรวยแล้ว ถูกหวยสิบสองล้านเขาก็เลยบอกเนี่ยที่ผมได้ไปพ่อผมอธิษฐานทุกวันทุกวันเขาดลบันดาลให้ผมมีเงินจนได้จนทุกวันนี้เขาก็ยังทำตัวติดดินอยู่ยังเผาศพยังช่วยเหลือวัดอยู่โดยที่ไม่ได้คิดสิ่งตอบแทนจากวัด ก็เด็กเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆจึงเป็นที่มาของไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหมญาติโยมที่มีโชคมีลาภก็มาทำบุญให้มะขามใส่ตู้พระอาจารย์กำลังสร้างวัดสายไหมสองอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาอีกหนึ่งวัด
อืม ค่ะ
ที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เอาไปสร้างวัดที่นี่
อืม
แม้กระทั่งตาหมีตาหมีมีทรัพย์มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดนี่ก็โยมเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีกุมารทองชื่อไอ้มะขามเขาก็เลยเอาลูกกอกองค์นี้มาให้มาปรึกษาก่อนว่าผมน่ะมีลูกกอกอยู่องค์หนึ่ง
อืม
ร้อยกว่าปีเพราะว่าตั้งแต่สมัยคุณปู่ผมเลี้ยงไว้แล้วก็ถ่ายทอดมาถึงคุณพ่อผม คุณพ่อผมเสียผมก็เลี้ยงไม่เป็น คนที่เอามาให้นี่ก็ สี่สิบกว่าเลยนะนี่มาสามรุ่นผ่านมาเนี่ยก็คำนวณแล้วก็ร้อยกว่าปีเพราะร่างเขาแข็งอะแต่ผมเขางอกนะข้างหลัง
อืม ค่ะ อืม ๆ
ผมสีแดงแต่ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรหรอกอันนี้ในในร่างของเขาอ่ะมันมีทอง
อืม
สร้อยทองห้อยคอมาด้วยแล้วก็มีพวกแหวนทองอะไรพวกเนี้ยอาตมาก็เลยตั้งชื่อให้เขาเสียใหม่ว่า ตาหมีมีทรัพย์เขามีทรัพย์ติดตัวมาด้วยก็มีวันหนึ่งญาติโยมเขาเดินเข้ามาเขาก็วิ่งล้อกรี๊ดกันออกไปนู่นน่ะเป็นอะไรโยมเขาบอกรถมันวิ่งได้รถที่เขาเอามาถวายนะรถเด็กเล่นน่ะเขาก็ตกใจวิ่งร้องกันออกไปเออรถมันไม่น่าวิ่งได้แต่มันวิ่งได้นี่คือเขาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นแล้วแต่บุญใครบุญมันนะที่ได้เห็นก็คือเป็นบุญตาได้ไปเจรจาเป็นก็เป็นบุญปากเราได้มาอุปถัมภ์ได้มาอุปถากก็เป็นบุญใจเมื่อก่อนจะอยู่ในห้องนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักอาตมาก็ไว้ตรงนี้แล้วก็มาไว้ตรงนี้ตอนหลังไปเขามีโชคมีลาภเขาจ้างนางรำมาเลยเขามาลำใน
ตาเหมียจะลอง
อ๋อ
นี้โอ้โหอาตมาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่เหมาะสมแน่ๆเลยตรงตอนก่อนนี่ตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟก็เลยต้องเสียสละปลาคาร์ฟถมบ่อ <laughs> เพื่อสร้างบ้านให้ตาหมีก็มีเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเขาธุรกิจดีเขาก็อาสาสร้างให้ก็เลยเป็นบ้าน
ปลาครับ ปลาอะไรเนี่ย
ตาหมีอยู่ตรงนี้อันนี้ญาติโยมทุกคนที่เคยมาตรงนี้อ้าวตาหมีหายไปไหนเนี่ยพระอาจารย์โน่นไงเขาได้บ้านใหม่แล้ว
ก็ส่วนใหญ่คนที่มากราบไหว้พระอาจารย์เนาะก็จะได้แวะมาหามะขามแวะหาตาหมีด้วย
ตาหมี
ใช่ได้กราบทั้งพระได้กราบทั้งเทพการที่คุณได้มาขอโชคลาภจะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปก็ดีเทพต่างๆก็ดีคุณต้องมาด้วยศรัทธาคุณอย่าเชื่อมงคลตื่นข่าวคือกระแสที่เขาประโคมกันคุณต้องมีศรัทธาในตัวของคุณตั้งมั่นและมันจะสำลิดผลเองมาด้วยศรัทธามาสัมผัสเขาให้ถึงก่อนมาดูให้เห็นกับตาว่าเออสิ่งต่างๆนั้นถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่จิตบางคนสัมผัสได้เขาสัมผัสได้ว่า สิ่งต่างๆนั้นสามารถที่จะดลบันดาลให้เขาได้และก็มีผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วก็ไม่ใช่น้อยจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นศรัทธาและต้องมีปัญญาแยกแยะสิ่งต่างๆให้ออกสิ่งที่คุณไปนะคุณไปด้วยศรัทธาเหอะ และคุณจะสำเร็จเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเรือนตาหมีมีทรัพย์ค่ะทุกคนค่ะนะคะบอกได้เลยว่าในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยถูกหวยนะคะแล้วก็ได้เลขเด็ดจากการที่มาไหว้ตาหมีนะคะเหมือนกับที่มีนักธุรกิจท่านหนึ่งนั่นเองค่ะเขาได้ถวายบ้านเรือนไทยให้กับตาหมีเพราะว่าเขาเนี่ยขอหนึ่งอย่างแต่เขาได้ตัวเลขประมาณแปดหลักเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยโบกัสก็เลยพาลูกเพจอีจันบันเทิงค่ะมาขอตัวเลขให้ได้ปลดหนี้หมดสินนะคะกับตาหมีมีทรัพย์เขาบอกว่าตาหมีมีทรัพย์เนี่ยเกิดมาจากที่ญาติโยมอะค่ะคนที่เขาศรัทธาแล้วก็เป็นลูกศิษย์วัดสายใหม่เนี่ยนำมาให้กับพระอาจารย์ออสนะคะแต่เป็นจากรุ่นสู่รุ่นนะคะซึ่งตอนที่เขานำมาให้เนี่ยในปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะทุกคนค่ะและก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนนะคะฝันเห็นนะคะกุมารที่ใส่ชุดสีแดงแล้วก็มาให้โชคลาภเพราะฉะนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขอโชคลาภกับตาหมีแล้วก็ไปล้วงปิงปองนั่นเองค่ะนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยพิมพ์คำว่าสาธุและอย่าลืมไลค์เพื่อบอกต่อนะคะแล้วก็แชร์นะคะให้เกิดนะคะในเรื่องราวปาฏิหาริย์ของการมาขอเลขเด็ดกับตาหมีมีทรัพย์คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปขอโชคลาภกับตาหมีมีทรัพย์นะคะตามโบกัสมาดีกว่าค่ะ ซึ่งตาหมีมีทรัพย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุที่ต้องเรียกว่าตาหมีมีทรัพย์เนี่ยเนื่องจากลูกหลานเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ออสนะคะเขาได้เอาเขาเรียกว่าเป็นลูกกอกเขาตั้งชื่อว่าหมีก่อนแล้วก็เห็นแก้วแหวนเงินทองก็เลยเรียกชื่อว่าตาหมีมีทรัพย์ซึ่งมีอายุกว่าร้อยปีเป็นรุ่นหลานแล้วค่ะที่เอามาให้เพราะว่าเนื่องจากบรรพบุรุษที่เป็นตาทวดปู่ย่าตายายเนี่ยพอได้เสียชีวิตไปก็ไม่รู้วิธีดูแลเขาก็เลยให้มาอยู่ที่วัดสายใหม่นะคะมีหลายคนเนี่ยได้โชคลาภจากตาหมีนะคะและที่สำคัญนะคะปัจจัยที่ญาติโยมเนี่ยถูกเลขเด็ดสามารถสร้างวัดสายไหมสาขาสองที่จังหวัดอยุธยาค่ะ อย่ารอช้าค่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมพิมพ์สาธุหรือว่าถ้าใครอยากได้เลขเด็ดพิมพ์คำว่าตาหมีมีทรัพย์ ตามโบกัสค่ะ ก่อนที่เราจะขอพรนะคะวันนี้เราก็ได้นำ น้ำดื่มนะคะมาถวายตาหมีนะคะ นี่ไง วันนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทน ลูกเพจอีจันบันเทิงนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะเดี๋ยวเราจะ อธิษฐานบูชาตาหมีมีทรัพย์ไปพร้อมกันนั่นเองค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหากุมารโรมหาอิทธิฤทธิสัมปันนังสัจจวาจังอธิฐามิมหากุมารโรจะมหาอิทธิฤทธิสัมปันนังสัจจวาจังอธิฐามิ มหากุมารโรมหาอิทธิฤทธิสัมปันนังสัจจวาจังอธิฐามินะคะถ้าใครดูรายการอยู่เอ่ยชื่อนามสกุลและอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนาข้าพเจ้าโบกัสซุปตาในนามตัวแทนเพจอีจันบันเทิงขอบารมีกับตาหมีมีทรัพย์ในการล้วงไห ตัวเลขสามหลักนะคะให้ออกมาในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ลูกเพจอีจันบันเทิงได้ปลดหนี้ได้หมดสินด้วยเทินสาธุ ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะมาล้วงไห่นะคะกับตาหมีมีทรัพย์นะคะก็ได้รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่บริเวณนี้นั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีชาวบ้านหรือว่าลูกศิษย์วัดสายไหมนี่แหละเขาก็ได้มีการจะมาไหว้ตาหมีแล้วปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยของเล่นที่เป็นรถไขลานเนี่ยเกิดวิ่งทำงานเองนะคะเขาก็ได้กรี๊ดแล้วก็ไปบอกพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกเกิดอะไรขึ้นรถไขลานนะคะได้ทำงานเองนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่เนี่ยจะรู้สึกถึงพลังงานแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างจริงๆอ่ะอย่างนี้ดีกว่าอย่ารอช้ารีบทีละหนึ่งลูกเพื่อขอเลขเด็ดนะคะอ่ะพร้อมแล้วพิมพ์สาธุนะคะหรือว่าพิมพ์คำว่าตาหมีมีทรัพย์นะคะให้ทุกคนได้ทรัพย์กันนั่นเองค่ะในงวดนี้นะคะ อ่ะลูกที่หนึ่งนะคะใส่เข้าไปก่อนการเลขเบิ้ลโอ้แต่บอกได้เลยคุณผู้ชม ในนี้เนี่ยลูกปิงปองเยอะมากว้ายหลังจากที่เราล้วงไห่นะคะกับตาหมีมีทรัพย์ทุกคนค่ะจำได้ไหมตอนช่วงต้นรายการเราได้มีการจุดเลขธูปกับไอ้มะขามนั่นเองค่ะนะคะตอนนี้เราพาทุกคนมาดูเลขธูปอ่ะสังเกตทันทันทานี่นะคะก็ไม่พูดเยอะนะคะพิมพ์คำว่าสาธุให้หน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญนะคะให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็แฟนเพจอีจันบันเทิงที่ได้เห็นเลขเด็ดตรงนี้เนี่ยได้ปลดหนี้ได้หมดสินกันนั่นเองค่ะทุกคนจะเจอกับโบกัสนะคะช่วงกลางเดือนแล้วก็ช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะขอให้ลูกเพจอีจันบันเทิงได้ปลดหนี้ได้หมดสินแล้วก็โชคดีในงวดหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะงวดหน้าจะไปที่ไหนนะคะต้องติดตามในอีจันบันเทิง